งวดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจานไข่หวาน จานไข่หวานครับ งวดนี้ให้เลขอะไรครับ งวดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจานไข่หวาน จานไข่หวานครับ งวดนี้ให้เลขอะไรครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับมา ออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาสองตัวเลยครับ สามนะครับ เลขสามนะครับ อ่ะมาเลขต่อไป
หนึ่ง
เลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่ง สองตัวนะครับงวดนี้ นะครับจานไข่หวาน จานไข่หวาน